สวัสดีครับ พบกับประครอง UT อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาเจ้า TRK นะครับมาเช็คเพื่อที่จะเดินทางไกลนะครับ วันนี้ก็มาตรวจเช็คทางไกลนะครับว่าต้อง อะไรมั่ง ตอนนี้ก็เคยไปสองหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พรุ่งนี้น่าจะเดินทางได้ แต่วันนี้ก็บ่ายๆก็ว่างๆก็เลยเอามาเช็ค เช็คดู ระบบทั่วๆไปนี่แหละครับ ว่าจะเดินทางไกลพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ว่าจะ ไปที่ลาวหรือไปที่กาฬสินธุ์กันแน่นะครับ ต้องดูก่อน ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ เบลลี่ครับ เป็นศูนย์ที่ บริการดีมากเลยครับ ก็ผม เคยคอมเมนต์ไปนะครับในเพจของเอ่อเบลลี่นะครับว่าศูนย์ที่ไหนดีนะครับ ผมก็บอกว่าศูนย์ที่พัทยาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ผมก็เคยคอมเมนต์ไปอยู่ว่าศูนย์เบลลี่ที่พัทยาเนี่ย ดีมากอันดับหนึ่งเลย น้องเขาก็ให้บริการดีบางทีเราเอารถมาไม่ได้ น้องเขาก็ไปบริการถึงบ้านเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือศูนย์เบลลี่พัทยานะครับ ตอนนี้ก็รอเช็คอยู่ ก็รอเช็คความพร้อมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ศูนย์นะครับ อยู่ที่ศูนย์ รอเช็คความพร้อมอยู่รถก็ ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเดินทางไกลนะครับ เดินทางไกลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ ถ้าเดินทางไกลเราก็ต้องเช็คเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นหลังพวงมาลัยได้ไปเลยอะไรประมาณนี้มันก็ ไม่ใช่อ่ะ มันมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราจะเดินทางไกลแบบ ข้ามภูมิภาคเนี้ยไปเหนือไปใต้ไป สองสามร้อยโลขึ้นนี่เราต้องเอารถมาเช็คแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็เอามาเช็คที่ ศูนย์ เบนเนลี่พัทยานะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ